ชีวิตไม่ปลอดภัย ถนนชายกระป่อม เมืองระยอง เปลี่ยวและมืด ชาวบ้านร้องหน่วยงาน เร่งติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง จากการลงพื้นที่ถนนชายกระป่อม ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ของทีมศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยอง หลังอาสาร่วมด้วยระยอง สองสองสาม ให้ข้อมูลว่าเป็นจุดอันตราย เกิดเหตุอาชญากรรมได้ทุกเมื่อ ซึ่งแม้ในช่วงกลางวัน สภาพถนนจะไม่ต่างจากถนนปกติทั่วไป ที่มีประชาชนใช้เดินทางผ่านไปยังเส้นทางอื่นๆ แต่เมื่อตกกลางคืน กลับกลายเป็นจุดเสี่ยงดูน่ากลัว เพราะไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอโดยเฉพาะถนนชายกระป่อมสาม ซึ่งเปลี่ยวและมืดสนิท นอกจากเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุแล้ว ยังเสี่ยงโดนมิจฉาชีพ ดักปล้น และทำร้ายร่างกายได้ นายนเรวัต สุขพิรม ผู้นำชุมชนชายกระป่อม ให้ข้อมูลว่า ถนนชายกระป่อมหนึ่ง ช่วงโค้ง จะมีต้นไม้ปกคลุม จนบดบังแสงสว่างของไฟฟ้า ส่วนถนนชายกระป่อมสาม ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง อันตรายมาก
อันตรายก็คือเส้นที่สี่ที่บอกว่าไม้แดงชายกระป๋อมสาม
เส้นที่สี่ มันจะไม่ค่อยมีไฟใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ชายกระป๋อมหนึ่งก็พอถึงแยกนี้เข้าไปไหม แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่จะไปออกถนนคอสองอ่ะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็จะจะไม่จะจะเปลี่ยวนิด
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อาชญากรรมบ่อยแต่ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วเนาะครับเดี๋ยวนี้คนพลุกพล่านเยอะขึ้น แต่ก็ยังมืดอยู่
แต่ยังมืด
ครับ
จะน่ากลัวตอนที่เช้ามืดที่ว่า พวกที่จะไปรอรถไปทำงานหรือว่า
ประมาณตีสี่ตีห้า
ไม่เลยประมาณตีสามเนี่ย
ตีสาม
แต่ตีสองไปเนี่ยอันตราย
เช่นเดียวกับป้าเต๋าที่อาศัยอยู่ในซอยชายกระป่อมหนึ่งนานกว่า ยี่สิบ ปี บ้านตั้งอยู่ช่วงทางโค้ง ทำให้พบเห็นอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จึงนำกระจกมองทางมาติดตั้งบริเวณโค้ง เพื่อป้องกันเบื้องต้น แต่ก็ยังขาดแสงไฟฟ้าส่องสว่าง จึงอยากให้หน่วยงานลงมาดูแล ทีมงานศูนย์ได้นำปัญหาเข้าทวงถาม นายธรรมาธิติ วุฒิสมบูรณ์ ผู้อำนวยการฝ่ายกองช่าง เทศบาลนครระยอง ได้รับคำตอบว่าประชาชนในพื้นที่สามารถเข้ามาเขียนคำร้องได้ที่ฝ่ายกองช่าง และจะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจพื้นที่อีกครั้ง เพื่อทำการเบิกจ่าย และติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างต่อไป ฝากกันด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงการขับขี่ในเส้นทางเปลี่ยว และหากพบเห็นจุดเสี่ยงจุดอันตราย โทรแจ้งได้ที่สายด่วน ร่วมด้วยช่วยกัน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด พร้อมประสานหน่วยงานเข้าดูแล